สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับฉัตร Chatautosalon นะครับ ซื้อขายจำหน่ายบิ๊กไบค์มือสองนะครับบนถนนงามวงศ์วาน เอาครับวันนี้เรามาพบกับเจ้า Suzuki Gsx s1000 นะครับตัว Naked พัน ซีซีนะครับ ชมกัน ของแต่งนิดหน่อยนะครับกระจกปลายแฮนด์นะครับ ริ้วรอยตามการใช้งานนะครับสีลอกๆผมไม่เก็บนะครับ ยางหน้าใหม่อยู่นะครับ ริ้วรอยตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับนี่ครับ กันล้ม สีใสๆนะครับ ท่อสลิปออนนะครับเสียงนุ่มๆยางคอนตีหลัง ดอกยางเหลือเยอะนะครับ ท้ายสั้นนะครับ โซ่สเตอร์ใช้ได้อีกนานนะครับ ริ้วรอยนิดหน่อยนะครับ ยางหน้ามีนะครับ อ้อลืมครับเบรก การเบรกแต่งนะครับ สภาพ เนียนๆนะครับ ไมล์คันนี้ สามหมื่นนะครับ ฟังเสียงท่อกันดีกว่า ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องฉัตร Chatautosalon ด้วยนะครับ แล้วมาพบกันใหม่กับคลิปต่อไปคันต่อไป สวัสดีครับ